ペレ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 。
สบายดีมาอัปเดตข่าวไอทีกัน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra มาถึงก่อนกำหนดหลายเดือนในภาพถ่ายจริงที่รั่วไหลซึ่งแสดงการออกแบบผสมผสานระหว่าง Galaxy S และ Galaxy Note ภาพถ่ายจริงของสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียร์รุ่นถัดไปของซัมซุงรั่วไหลออกมาเป็นการยืนยันว่า Galaxy Note Series จะกลับมาในชื่ออื่นดังนั้น Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra จึงมี S Pen ในตัวขอบแบนและหน้าจอโค้ง Front Page Tech ได้ปล่อยภาพถ่ายจริงครั้งแรกของ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ก่อนการเปิดตัวของอุปกรณ์หลายเดือน ในขณะที่ OnLeak ได้ให้แนวคิดว่าอุปกรณ์จะมีลักษณะอย่างไรด้วยการแสดงผลหลายๆแบบ แต่ก็ไม่เหมือนกับการดูรูปถ่ายของอุปกรณ์จริง น่าจะเป็นของต้นแบบหรือตัวอย่างทางวิศวกรรม เราสงสัยว่าซัมซุงจะมีรุ่นขายปลีกวางอยู่รอบๆเมื่อ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra เพิ่งเข้าสู่การผลิตจำนวนมากจากข้อมูลของ Front Page Tech นั้น Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra มีกล้อง ห้า ตัวด้านหลัง สี่ ตัวและด้านหน้า หนึ่ง ตัวตามการรั่วไหลก่อนหน้านี้ได้แนะนำกล้องหลักคือเซ็นเซอร์ หนึ่งร้อยแปด ล้านที่ซัมซุงเสริมด้วยเซ็นเซอร์เทเลโฟโต้กว้างพิเศษ สิบสอง ล้านและเทเลโฟโต้ สิบ ล้านหนึ่งผู้ที่ให้การซูมออปติคอล สาม เอ็กซ์ และ สิบ เอ็กซ์ กล่าวโดยสรุปนี่คือการจัดวางกล้องแบบเดียวกับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra อย่างไรก็ตามในทุกแง่มุมของการใช้งาน Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra คือรุ่นต่อจาก Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ของปีที่แล้วตามลำดับโทรศัพท์มี S Pen ในตัวและขอบแบนซึ่งสะท้อนภาษาการออกแบบของ Galaxy Note จอแสดงผลและแผงด้านหลังโค้งเข้าหากันด้วย โดยให้รางด้านข้างที่เล็กที่สุดแยกออกจากกัน Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra จะเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Galaxy เอส ยี่สิบสอง Plus และ Galaxy Tab เอส แปด Series อุปกรณ์ทั้งหมดคาดว่าจะมาถึงในเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม สองพันยี่สิบสอง หรืออย่างน้อย สอง เดือนหลังจากการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นต่อไปของ Xiaomi ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแหล่งที่มา ช่องของเรามีอัปเดตข่าวเกือบทุกวันครับ สามารถกดติดตามเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับข่าวไอทีก่อนใครได้เลยครับ